วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนอนสู้ผีกันนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นกันเลย นี่เอ้ยเราเจอกับผีกระโปรงแดงอะทุกคน นี่นี่ทุกคนมีสุสานที่ให้เงินด้วย นี่เราก็จะนอนกับเพื่อนนะ เราก็จะมานอนกับเพื่อนเลย นี่เราก็จะอัพ เราก็จะเบาเสียงนะ เราก็จะอัพเตียง อัพประตู มีตะเกียงวิเศษด้วยทุกคนดู เฮ้ย ได้เป็นตัวอะไรเนี่ย ใส่เน็กไทสีน้ำเงินด้วย แล้วก็ให้เงินหนึ่งบาท เฮ้ย ผีกระโปรงแดงมาแล้วทุกคน แล้วก็จะอัพเตียงนะ เฮ้ยผีกระโปรงแดงตีเพื่อนเราอะ เพื่อนเรามีต้นหญ้าด้วยอะทุกคน เอ้ยต้นข้าวต้นข้าว ให้เงินแค่หนึ่งบาท <coughs> เมื่อกี้ยังให้ศูนย์บาทอยู่เลยนะทุกคน เฮ้ยเตียงเราอัพได้แล้ว อัพเตียง อัพประตู อัพประตู นี่ เอ้ยประตูก็อีก อัพอีกขั้นหนึ่ง เราต้องอัพประตูให้ถึงเลเวล เออ ประตูเหล็กเลเวลห้าก่อนนะทุกคน ถึงจะอัพ เตียงมาตรฐานได้ เฮ้ย ผีมาแล้ว ผีตีประตูเพื่อนเราอะ เฮ้ยนี่ไงอัพเตียงมาตรฐานได้แล้วสองร้อยบาท เฮ้ยผีเลเวลสาม เราจะตายไหมเนี่ย เกมนอนสู้ผี เอ้ย เอ้ยมาอีกแล้วอะ ทุกคนดู มันปล่อย berserk เมื่อกี้อะ <coughs> เฮ้ยเราอัพเตียงอุ่นๆได้แล้ว เตียงพรีเมียมเรายังอัพไม่ได้นะ <coughs> เฮ้ยอัพประตูได้แล้ว ประตูเหล็กเลเวลหนึ่งสร้างตู้เกม เฮ้ยทุกคนตู้เกมเราให้ไฟฟ้าด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราไปอุ้ยผีเลเวลสี่ ไม่น่าผีฆ่าเพื่อนเราไปแล้วทุกคน เราไปดูเพื่อนเราอุ้ยต้นหญ้าเราขายดีกว่าทุกคน เฮ้ยต้นหญ้าต้นข้าวอุ้ยคน มันฆ่าเพื่อนเราอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไป อัพ เออตู้เกมก่อนนี่อัพประตู มีเพื่อนเราตายแล้วก็ ขโมยของเพื่อนเรานะทุกคน เฮ้ยตีเราเหรอ เฮ้ยมาตีเรา เดี๋ยวเราจะสร้างป้อมปืนเลยเอ๊ะเดี๋ยวนะสร้างตะเกียงได้แล้วนี่ตะเกียงเอ้ยอีกอันหนึ่งเฮ้ยเป็นเตียงอีกอันหนึ่งเหรอ เตียงอีกอันหนึ่งโอ้ดีเลย ป้อมปืน กลัวมันอัพเป็นเลเวลห้ามากเลยทุกคน นี่เจอปืนอาบน้ำมนต์เข้าไปเป็นไง <coughs> เฮ้ยผีเลเวลห้า เฮ้ยไม่ไม่ไม่ ไม่ผีเลเวลห้าฉันจะไม่แพ้ผีเลเวลห้าเด็ดขาดนี่ ออกไปเลยแกน่ะเป็นผีที่ชั่วร้าย โอ้โหเพื่อนเรายังประตูเหล็กก้าเลเวลหนึ่งอยู่เลยของเราประตูเหล็กก้าเลเวลสองเลเวลสามแล้ว มันมาตีเพื่อนเราทุกคนโอ้โหอันนี้ยิ่งกว่าอีกอะ คนนี้ยิ่งกว่าอีกที่เป็นยายแก่ ไม่นะเพื่อนเราอุ้ยผีตีประตูเพื่อนเราแตกไปแล้ว เราอัพเตียงเราก่อนนะ นี่ เฮ้ยผีมาอีกแล้วอัพตู้เกม สร้างแร่ แร่ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดไฟฟ้าเอ้ยพอดีเลย นี่ ยิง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 เอ้ยผีจะตายแล้ว ยังไม่ตายอ่ะ ผีไม่ตายทุกคน เออ <coughs> เฮ้ยผีเอ้ย ขโมยของเพื่อนเราดีกว่า นี่ได้ตั้งหนึ่งร้อยบาทเนี่ยตู้เกมอ่ะ เป็นค่าได้ที่สองจุดห้าบาทเอ้ยผีมาอีกแล้วเราจะฆ่าผีให้ตาย เอาป้อมปืนให้แรงๆยิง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 เอ้ยเอ้ยผีตาย เย้ทุกคนเราชนะแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย เราก็จะมาเล่นสมรภูมิในเกมซูเปอร์ซาร์กันนะ